ตามหายอดน้ำหวานเดือนห้าที่มีแต่คนบอกว่ารสชาติดีที่สุด
หวาน
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน มื้อที่ผมหาเมมอยู่นี่คือวันที่ สามสิบ มีนาคมครับ ถ้านับตามปฏิทินจันทรคติของไทย มื้อนี้ก็คือเดือนห้าครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นำบ้านเพิ่นก็ว่าน้ำผึ้งที่แซ่บที่สุดหรือน้ำผึ้งมิ้มที่แซ่บที่สุดก็ต้องเป็นเดือนห้า เป็นน้ำผึ้งที่มีความเข้มข้นที่สุด เป็นช่วงที่พอดีกิน ก่อนที่ตัวอ่อนสิกลายเป็นตัวเต็มวัย ก่อนที่น้ำผึ้งในฮังนั้นสิเบิดไปครับ มื้อนี้ผมกับทีมงานทางอุบลราชธานีอำเภอนาตาล ออกหาน้ำผึ้งนำกอไผ่ครับ พอเซียนเซียนเพิ่นก็บอกว่าถ้าหาน้ำผึ้งช่วงนี้ต้องหานำกอไผ่ เพราะว่าผึ้งมิ้มนี่มักสิไปลี้นำกอไผ่เพราะว่าอากาศมันเย็น บังลมบังฝนได้เฮ็ดให้เรามีโอกาสพ้อสูงครับ ยิ่งถ้าแถวนั้นมีแหล่งน้ำแฮ่งมีโอกาสพ้อรังมิ้มหลายขึ้นเลย คือจั่งกับรังมิ้มรังนี้ล่ะ ข้างข้างกอไผ่ก็มีทั้งหนองน้ำ มีทั้งลำห้วย
ใหญ่อลังการครับ
รังแรกแหกหมานออกมาแล้วครับ รังบักใหญ่เลย รังมิ้มกับรังผึ้งถึงสิคล้ายกันแต่ก็แตกต่างกันครับ รังมิ้มสิมีหัวน้ำหวานอยู่เทิงไม้แบบนี้ ขนาดของรังสิน้อยกว่ารังผึ้ง ส่วนรังผึ้งสิอยู่ใต้ไม้ครับ รังนี้เรียบร้อยดีครับบ่มีไผถูกตอดจักคน พี่น้องเคยได้ยินเรื่องนี้บ่ครับ เวลาเอามิ้มอย่าเว้าคำว่าตอด ถ้าเราเว้าคำว่าตอด คนที่กำลังเอามิ้มอยู่นั้นก็อาจสิถูกตอดได้ครับ ทีมงานเราย้ายหมายมาหาหม้องนี้ต่อ แถวนี้กอไผ่เพียบเลย พ้ออีกแล้วครับ พ้ออยู่ในกอไผ่ลึก รังนี้อาจสิเอายากกว่ารังแรกแหน่จักหน่อย ไผ่ก็มีแต่ไผ่หนาม หนามใหญ่ใหญ่เลยล่ะ อันดับแรกก็รมควันก่อน เพื่อให้มิ้มเมาควันบ่มากวนคน ผมเห็นเพิ่นขายรังมิ้มอยู่ตลาด หัวละสองสามร้อยก็มีเดะครับ หัวละสี่ร้อยยังมีเลย ถือว่าราคากำลังดี แล้วน้ำหวานของรังมิ้มนี่ก็มีประโยชน์ ประกอบอาหารได้ ประกอบเครื่องดื่มได้ สำหรับพี่น้องล่ะครับ เคยกินบ่ครับ เอาอยู่บ่โดนก็ได้ออกมาแล้วครับ ตัวมิ้มยังเกาะเต็มรังเลย เดี๋ยวต้องมาเคลียร์เคลียร์ออก หัวนี้น้ำหวานเต็มเต็มเลย เป็นตาแซ่บบ่ครับ
ผึ้งหลายเนาะ
เคลียร์เสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ รังมิ้มที่มีตัวอ่อนผมสิให้แม่ลองหมกใส่ใบตอง หมกเพียวๆแบบนี้ครับบ่ต้องปรุงหยัง บางคนเพิ่นก็มักกินดิบๆเลย แต่ผมว่าไปหมกใส่ใบตองย่างไฟมันสิหอมกว่า บางคนเพิ่นก็หมกจริงจังเลย หั่นเป็นลูกเต๋าหมกใส่ผักอีตู่ใส่ปลาแดก ใส่บักพริก แบบนั้นก็เป็นตาแซ่บอยู่ล่ะครับ แต่ผมบ่เคยกิน พี่น้องเคยเฮ็ดแบบนั้นบ่ครับ ห่อเสร็จแล้วก็มาย่างไฟไว้แบบนี้ ต่อไปเราก็มาเอาหัวน้ำหวาน
น้ำหวานน่ากิน
น้ำหวานล้นๆเลยครับ บางคนก็ไปดองเหล้า บางคนก็เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ มีไผเคยกินนะครับข้าวเหนียวจ้ำน้ำหวานรังมิ้ม ย่างไฟอยู่บ่โดนก็สุกพอกิน เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใด กลิ่นลอยออกมาเลยครับ หอมคัก งานนี้เดี๋ยวให้พ่อเป็นผู้เปิด สำหรับพี่น้องล่ะครับ ถ้าเป็นรังมิ้มสิไปเฮ็ดเมนูหยังกิน พิมพ์คอมเมนต์บอกผมแหน่